ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันอาทิตย์ วันที่ สิบหก เดือนที่ สิบ ในหัวข้อเรื่อง สำแดงพระสิริของพระองค์ในวันเวลาของเรา และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สอง ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น โดยความเชื่อนี้เอง คนสมัยก่อนจึงได้รับการรับรองจากพระเจ้า ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สอง พี่น้องคะ วันหนึ่งขณะที่ฉันยังเด็กมาก องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับฉันว่า เราอยู่กับเจ้า เราจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง หรือทอดทิ้งเจ้า นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงสำหรับชีวิตของฉัน ด้วยข้อมูลนี้ ฉันมั่นใจอย่างหนึ่งว่าพระเจ้าเป็นที่พึ่งได้ ฉันลุกขึ้นจากที่ที่ฉันกำลังนั่งอยู่ในวันนั้น และเป็นคนที่เปลี่ยนไปตลอดกาล ฉันปลาบปลื้มใจเพราะว่าพระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ พระเจ้าของผู้เผยพระวจนะและอัครทูต พระเจ้าและพระบิดาของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราอยู่กับฉัน พี่น้องคะ พระองค์ทรงเป็นจริงในตัวฉันและต่อฉัน พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงพระเจ้าของพระคัมภีร์เท่านั้น แต่ยังเป็นพระเจ้าของฉันด้วย ฮาเลลูยาด้วยกันนะคะพี่น้อง ลองคิดดูว่าในสมัยของผู้เผยพระวจนะและอัครทูต พระคัมภีร์กล่าวว่าพวกเขาได้รับรายงานที่ดีจากชีวิต และการกระทำแห่งความเชื่อ อัครทูตได้รับการดลใจเมื่ออ่านเรื่องผู้อาวุโส เช่น อับราฮัม อิสอัค ยาโคบ ดาวิด เยฟทา โมเสส เอลียา และคนอื่นๆ เราได้อ่านเรื่องของผู้อาวุโสด้วย แต่เราได้รับแรงบันดาลใจจากคนอย่างเปโตร ยากอบ ยอห์น เปาโล และคนอื่นๆด้วย พี่น้องคะ อย่างไรก็ตามมันไม่ควรหยุดเพียงแค่นั้น วันของคุณจะเป็นอย่างไร เรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรคะ จะถูกเขียนว่าอย่างไร เช่นเดียวกับผู้อาวุโส ได้รับรายงานที่ดี เราก็ต้องได้รับรายงานที่ดีในสมัยของเราเช่นกัน เราไม่ควรให้คนรุ่นใหม่ถามเราว่า พระเจ้าของเอลียา หรือพระเจ้าของเปาโลอยู่ที่ไหน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราเช่นกันนะคะพี่น้อง เราต้องนำพระเจ้าของเอลียามาสู่ยุคสมัยของเรา ผ่านการกระทำแห่งความเชื่อของเรา เราต้องนำพระคริสต์ไปไกลกว่าที่เขียนไว้ และสำแดงพระสิริของพระองค์แก่คนในรุ่นเรา เพราะว่าพระองค์ทรงเหมือนเดิมวานนี้ วันนี้ และตลอดไป ฮาเลลูยา ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับความเชื่อ ที่ถูกเร้าในวิญญาณของข้าพระองค์ ให้เปลี่ยนโลกของข้าพระองค์โดยความเชื่อ ข้าพระองค์ได้รับรายงานที่ดี ในสมัยของข้าพระองค์ ขณะที่ข้าพระองค์ทำให้ความสำเร็จเหนือธรรมชาติ เพื่ออาณาจักรสำเร็จ ผ่านทางการกระทำแห่งความเชื่อของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ปฏิเสธที่จะเป็นคนธรรมดา ไม่ว่าในทางหนึ่งทางใด เพราะว่าชีวิตของข้าพระองค์ คือการสำแดงพระสิริที่รุ่งโรจน์ของพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยแก่เราว่า ไม่ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่พระเยซูคริสต์เจ้ายังคงปรารถนาให้ชีวิตของเราสำแดงวันที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ พี่น้องคะ เวลานี้เป็นเวลาที่คุณจะสำแดงความชอบธรรมและความดีงามของพระองค์ ผ่านเรื่องราวชีวิตของคุณ ในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่ด้วยความรักและความชอบธรรมของพระเจ้า พระเจ้าเชื่อว่า เราสามารถเป็นตัวแทนของพระองค์ที่จะนำเอาพระคริสต์มาสำแดงพระสิริของพระองค์แก่ทุกคนให้เห็นได้ เพราะว่าพระองค์ทรงกล่าวว่าพระองค์ทรงเหมือนเดิมวันนี้ วานนี้ และตลอดไปนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์